พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าศิลปินที่เราสนิททั้ง4คนเนี่ยจะมาร้องเพลงให้เราฟัง
ใช่คืออย่างนี้เราสนิทกับเขาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่ๆเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกันนะครับกับเหล่านักล่าฝันนะครับ
ใช่
AF นะครับกว่า100ชีวิตแต่วันนี้มา4คน
มา4คน
นะแล้วก็จะเอาเพลงนักล่าฝันมาฝากพวกเราด้วยครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับนักล่าฝันจากต้นตีปอและแอนเอเอ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน เสียงมาหน่อยแล้ว จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดด ให้ทุกสายตาจ้องมอง ไปไขว่คว้าเอา ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา เป็นคนดัง สักวันต้องมีวันนั้น
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ก็คนอย่างฉันใจฝัน คงจะกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia. จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ไปให้ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น Academy Fantasia. Academy Fantasia.